ก็ขอกราบสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องซันจิทีวีด้วยนะครับผม แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Dead by Daylight กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีตัวละครเอ่อ killer ใหม่อัปเดตเข้ามา ซึ่งจะเป็นคาเนกิจาก โตเกียวกูลนะครับไปปิดแชทแม่งเลยฟอนแม่ง โตเกียวกูลนะครับ ตอนนี้ก็คือเราจะมาเล่นเป็นฝั่ง Survival นะครับ เพราะว่า killer มันไม่สามารถเล่นสองคนได้ เหมือนว่า Survival จะไม่มีตัวอัปเดตเข้ามาเลยใช่ไหมบางปอนก็จะมีแต่ฝั่ง killer
ใช่แล้ว
ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่หายไปนานก็คืออ่าพอมันเข้าช่วงทำงานแล้วก็คือแบบไม่ได้หาเวลามาอัดคลิปเลยก็คือแบบเหนื่อยกลับบ้านมาก็นอนเลย แล้วก็ขี้เกียจด้วย โอเคครับ ตอนนี้ก็คือจะพยายามกลับมาทำคลิปให้ทุกคนดูบ่อยๆนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมไม่ว่าจะปัจจุบันหรือว่าอนาคตหรือว่าตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมเอาล่ะ เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า อ่ะกดพร้อมปอน อ่าโอเคครับทุกคนเราก็เข้ามาอยู่กันในแมตช์แรกเป็นที่เรียบร้อย แมตช์แรกของคลิป เอ้ย เครื่องปั่นไฟ เกมนี้เล่นยังไงไม่ได้เล่นนานแล้ว โอ้ยปอนมาถึงเปิดกล่องเลยเหรอ ตัวอะไรอ่ะ
เปิดกล่อง
มันดูเปิดกล่องง่ายจัง
เอาในไฟฉาย
ไอ้ปอนหมู
หมู
หมู หมู หมูมันคือตัวอะไรนะมันชื่ออะไรนะหมูอ่ะ
อยู่ในเรื่องซอ
โอ้ย อ้าวแล้วยังไงต่ออ่ะ
เฮ้ยโดน ระวังโดนเครื่องสวมหัวนะ
โอ้ยมันสั้นเกินอ่ะไอ้เหี้ย เล่นบ้านเล็กดีกว่า อ้าว
กำลังปั่นเลย
อ้าวจบแล้วไม่ไล่แล้วเออว่ะดิ เอาดิ แต่โดนมันเห็นเปล่ากระทืบเครื่องอยู่นู่น ไอ้ปอมันมุดมาเห็นเปล่า
<laughs> โอ้ยมันจ้องจะ
เอาดิก็ฟันก่อนดิก็มาก่อนดิขอหนึ่งขอหนึ่งทีขอหนึ่งทีไปละเจอกัน เดี๋ยวนะ ทำไมฝั่งนี้มันถึงไม่มี ไม้เลยเอ่ย
เห็นไม้หนึ่งอยู่ข้างนอกบ้าน
เฮ้ย อัพไปแล้วสองไม้ไม้สองแผ่น ไม้แผ่น <laughs> ไอ้ไม้แผ่นที่สาม เอ้ยนี่ไม่ใช่คาเนกิ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
นี่ฆาตกรใจดีว่ะไม่สวมเครื่องนะ
มันมุดไปแล้วปอมันมุดไปแล้ว
หิวก่อนหิวก่อนเพื่อน
มันมาเหรอมันไปหาเองเหรอ
นี่ไง มันมาแล้ว วิ่งสิ
<laughs> วิ่งสิ นี่ ก็มุดมาดิก็มากันเจอกันอีกรอบอ่ะ เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยใครถอนโทเทม
วิ่งไวจัด
ไม่ใช่ถอนนี่ใครจุด
โอ้ยหิวอย่างไวอ่ะโอ้โห เพื่อนหิวอย่างไวอ่ะ
เฮ้ย
นี่คือโทเทมอะไร
เอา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 เพื่อนโดนอุ้มเรียบร้อย
<laughs>
ไม่บอดเหรอ เพื่อนไม่บอด
มันวางแล้วบอลมันมันแคสเองมาก
มันมันแค้นมากเลยอะ มันกะจะเอากูให้ได้เลย มันซิกแซก อืม
อืม
จะวัดความเร็วเหรอ โอ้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  โอ้เพื่อนโคตรมีน้ำใจอ่ะขนาดเครื่องอยู่ในหัวมันยังไม่เอาออกอ่ะมึงมึงฮิวให้ผมก่อนอ่ะ
ถ้าปั่นเครื่องเสร็จป่ะเนี่ยถ้าปั่นเครื่องเสร็จมันต้องไอ้นี่ป่ะเนี่ย
ถ้าปั่นเครื่องเสร็จ
ใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิดเนี่ย
ไม่รู้เวลา เวลามันจะมันจะเพิ่ม
หัวมันจะหัวมันจะระเบิดป่ะถ้าปั่นเครื่องเสร็จ
ใช่ผมมันจะเบิดระเบิดเร็วขึ้น
เอาระเบิดแฟลชกัน เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
<laughs> เฮ้ยสะดุ้งเลย สะดุ้งเลย
ตุ้งเลยเหรอ เอาเพื่อนยังไม่ไปปลดหัวไอ้นี่อีกเหรอ พอดีเครื่องก็ยังไม่ปั่น
เฮ้ย <laughs> มันบอกแล้วมันได้นั่นอ่ะ
ไม่นะตอน
มันบอกแล้วมันไม่เห็นไฟอ่ะ
โอ้โหตะขออยู่ไกลมาก ไปตอนนี้ผมไปช่วย
เออปอนสองเข็มแล้วเอ้ยไม่ใช่สองขีดแล้ว เออมัน เหมือนเพื่อนโดนไล่อยู่เลย
รอบนี้ เสี่ยวแม่งมาทางซ้ายขวาเลยแหละ
ไม่เป็นไรมีแมวมีแมว
โอเคมีแมว
แมวมองแมวมอง โอเค
ฟื้นฟูเรียบร้อย
ตรงนี้เรากระทืบ ไอ้คนเขาไม่ไอ้นี่จริงเหรอเขาไม่ถอดหัวจริงเหรอ
แต่เขาจะรอให้ครบเครื่องมั้งแล้วก็ไล่ ไล่ปลดทีละเครื่อง แน่วแน่จริงคนนี้ อ่าเพื่อนโดน
เริ่มเริ่มเริ่มวิ่งแล้วนะ
A few moments later.
มาแล้ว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  นี่จะดึงอย่าดึงดิ รีบตายกันนั่นน่ะ มันดังติ๊ดติ๊ดแล้วเนี่ย
ไอ้ย่องแข่งกันเหรอ
คนหนึ่งก็
ห่วยชีวิต โอ้ยโอ้ยรักษาอย่างเร็ว แค่ลูกลูกลูก โหดเลยนี่หว่า ไม่เห็นด้วยซ้ำ
เอาเพื่อนก็เอาไปหาเครื่อง ปลดหัวออกดิ เฮ้ย เดี๋ยวก็โดนบี้อยู่
โดนบี้
โอ้ยโอ้โหโดนอุ้มเลย
โดนบี้เลย
อืมมัวห่วงเพื่อนเป็นไงอ่ะไม่มองตัวเองเลย
โดนบี้เลย
แม่งเอ้ย โดนหิ้ว
โดนที่มันเลย
คือ ครับ เป็นห่วงเพื่อนเกินไป
มาทางนี้แน่นอน
เมื่อกี้ดุ้ง
แมวยังไม่เด้งอ่ะ
ดุ้ง ดุ้งเลย
เฮ้ย
อะไรวะ
อ่ะแย่แล้วแย่แล้ว
ใจ อุ้ยมันไล่อะโอ้ยแฟดโอ้ย
แย่แล้วแย่แล้วคนแย่แล้ว
โอ้โหแสบตาเลย
แย่แล้ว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 
เฮ้ย
อ่ะตายแล้ว
ไม่นะ
เอ้ยเหลือหนึ่งเครื่องสู้ๆนะทุกคน
ไม่ เอ้าทำไมมัน
ไอ้อดีตลีนหลังไหลไปช่วยเพื่อนเลยปอน
อืม
ต่อไฟฉาย
ไปใช้หมด ต้องแทง
ใช่เหรอ
อืม เอ้ย เอ้า
ทำอะไรไม่ได้ก็ยังจะทำ โอ้ยเนียนโอ้ยเนียน
แบบนี้กัน
เฮ้ย แต่เพื่อนตายแล้วพอ
อ้าวเพื่อนตายนี่หว่า ต้องรีบแล้วต้องไปแล้ว
อีกคนเปิดประตูจะเสร็จแล้วบอล
หมายประตูอยู่ไหนวะ
เอ้ยหลอกเพื่อนมาตาย
เฮ้ย ตัวนั้นปะวะ ไม่ใช่
หลอกพี่ปอนมาตาย ไม่รู้หรอกมันไม่รู้หรอก
มันไม่รู้หรอก ดูดิวิ่งสวนกันหรือเปล่า วิ่งโชว์ด้วยเนี่ย เอ้ย เอาเอา เอา
เอ้ย ตาแรกเป็นงี้เหรอ เอ้ยเข้าแมปมาแล้ว ที่พำนักของแม่ เอ้ยเกิดหน้าไอ้นี่เลยเครื่องปั่นไฟ
What's this then?
หน้าเครื่อง
อ้าวสวัสดี เออหมาเห่าบอลบู
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันดุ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 
อุ้ยหมาดุเฮ้ยโดนกัดแล้วบู เสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง
เอาละได้เวลา ผลิตของสำคัญ
เครื่องอื่นต่อเลย
เข้าตู้ก่อนแวบ เรียบร้อย มีของดีอยู่ในมือแล้ว
ใช่เหรอ เอามาแบ่งมึงดิ มันอยู่บ้านเล็กกับปอน
อ้าวเอ็งอยู่ไหน
อุ้ยอยู่ใกล้ๆเพื่อนล้มเลย
อีกคนนึงก็ฮิวอยู่ข้างบน
สวัสดีเจอกันอีกแล้ว
อ้าว อ่ะกดอะไรวางว่าลืมแล้ว เอากด R
เก็บ
มันเห่าห้องแล้ว
เฮ้ย ผ่านห้องนี้ก่อนห้องนี้มันค่อนข้างน่ากลัว
เฮ้ยมันเห็น
ตาย
มันเห็น
แอบตอน
เรื่องหมามันวิ่งเข้ามาก่อนเลย
แอบตอนหน้าเลย แอบตอนหน้าเลย
เฮ้ย
จะปั่นเสร็จไหมในวันนี้
เสร็จแน่นอน หมายถึงเสร็จมันเนี่ยแหละ นั่นเห็นไหม
หมามันเห่าใหญ่เลย
ห้องแล้ว มันได้ใจเกินไปนะ
เข้ามาเลย เอ้ย โอ้ตัวมันทำอะไรได้เนี่ยไม่รู้เลยแย่แล้ว เป่านกหวีดเรียกมาแล้วโอ้ย
อุ้ยโดนกัด
โอ้ยหมาตะคุบโอ้ยหมามันลากโอ้โห
เฮ้ยโดนกัดแล้ว
โอ้ยโดนกัดแล้ว คานหนีเลยแล้วกัน มันไม่รู้หรอกว่าไปไหนอะ หาไม่เจอแล้วเห็นไหมงงแล้ว
<laughs>
อ๋อปล่อยปล่อย ปล่อยไม่เอาเออ แล้วคนนั้นเล่นเฟสสองเลยเหรอ
ฮึบ ไปอย่างรวดเร็ว
ไปไปหนี ทางนี้ทางนี้
นี่ก่อน
รู้เพื่อนโดนไล่ อยู่ไว้ตรงนี้เลยกลัวแม่
ตอนนี้หมามันดุ
Run.
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยอย่ากัดอย่ากัด โอ้ย
หมากัดแล้ว
โอ้ยอย่า เฮ้ยโอ้ย
แย่ละ ทำยังไงดี
แย่แล้วอันนี้แย่จริงแล้ว เร็ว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 เดี๋ยวเขาจิ้วจิ้วจิ้ว
เฮ้ยมันโซดา
โอ้ย
<laughs> มันโซดา แย่แล้ว ทำยังไงล่ะทีนี้
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> พอกูโดนหมากัดอีกแล้ว
โอ้ย หมากัดแต่กูแทงมึงแล้วกัน
ตายแล้ว
แทงหลังแม่ง <laughs> ไปแล้ว
เฮ้ยพี่ปองรอดแล้วรอดก็แย่แล้ว
ฮึบ
รู้แล้วว่าทางนี้มีกูอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้บอล
ออกไป เอาเอาไปเอา อย่าอย่าอย่า กูตายจริงแล้ว
โอ้ย โอ้ยโอ้ยบอล แล้วมึงจะรางวัลมาทำไม โอ้ย โอ้แล้วตะขออยู่แค่นี้โอ้ย เอาตาย คู่เลย ปล่อยตายเลยปะ
ต้องดูว่าเพื่อนจะ
เชื่อดิเชื่อเชื่อดิเดี๋ยวเพื่อนมาช่วยเชื่อดิ
ยังไง โอ้โหมันอยู่ข้างบน
โอเคพันโซนถ้าอย่างนี้ก็ตายเถอะ เออ
อืม แทงทีนึง
ฉันทำเพื่อเธอเออ โอ้ยด่าน
โอ้ย
เล่นไม่เป็นด่านนี้
แรคคูนซิตี้
ไม่ว่าจะด่านไหนก็เล่นไม่เป็นทั้งนั้นแหละ จะไปไหนอ่ะจะเดินติดกันทำไม บอลคาเนกิ
อันนี้กี่เหรอ
เออ ไปแล้ว
โอ้โหแล้วด่านนี้
ไอ้เจชุดเท่อะ
เจ๊แต่ว่าไอ้ไอ้ที่มันโชว์ข้างบนมันจะเด่นไปนะอ้าวเรียบร้อยเพื่อนโดน
เรากินตับแล้วเหรอ
ว่าแต่ว่าแคนากิมึงโหนมึงโหนมาข้างบนได้ใช่ไหม
ไม่รู้ ล้มแล้วโอ้ลงใกล้ๆเลย
ไม่น่า ไม่น่าโหนได้แล้วมั้ง อืมหิวเลย <gasps> โอ้มันโหนได้
โอ้แล้วมันโหนใส่เพื่อนกูเลย
โอ้
ไปช่วยคนอื่นเลยเพื่อนกูโดนโหนใส่
โจ๊ก
หนีนะ เฮ้ยเอาวะเราได้เจอ มันชื่ออะไรนะตัวเนี้ย สกินอะไรนะ
มิเตะ
เฮ้ยปอนอย่างเงียบดิอินทำไมอ่ะ <laughs> จะอินเกมทำไมอ่ะ <laughs> มันไม่ได้ยินเสียงหรอก
นึกชื่ออยู่
โอ้ยยังไกลขอบคุณครับ <laughs> ได้แล้วหนึ่งเครื่อง
มีโอกาสรอดอยู่
แต่ต้องมาทางนี้
หิวหิวหิว หิวก่อนเร็ว วิ่ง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  อืมไม่อัดหน้าไปดิ เจ็บไหม
เฮ้ย มาแล้ว โอเค
ไปนอกสถานีก่อน <chuckles> กลัวแล้ว
มันอยู่มันอยู่ข้างนอก ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงไหนก็ได้ เจ๊เดินวนทำไมอ่ะ ยิ้วอยู่ใจเย็น ยิ้วช้าโอเค ปั่นเครื่องตรงกลางได้แล้วใช่ไหม
ตอนนี้ปั่นอยู่ข้างนอกอะเด็
ถ้าปั่นเครื่องตรงกลางได้แล้วก็ง่ายแล้วป่ะ
ข้าง
Two thousand years later.
มีหมาสุนัขจิ้งจอกโอ้ยไปทางไหนเนี่ย
ๆมาแล้วมาแล้วทนแข็งใจไว้แข็งใจไว้ อุ๊ยมันมาปะวะ ไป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  ไอชุดเนี่ยมันเด่นเนี่ยมันถึงมันถึงเห็นง่ายไง
เฮ้ยปอนเรา perfect อะเราเราเป็น perfect ปอน perfect โอ้ยไม่ perfect
เอ้ยเอาเอาเอา
เฮ้ยมันดักหน้า โอ้ยปอนไม่ perfect แล้วปอนเออ perfect
แฟต แม่งแตกไปดิ
โดนปะ โดนปะโดนปะ
โดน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  แต่ว่าทำไมมันดูไม่สะสะทกสะท้านเลยเอ้ามันไล่เองต่อ <chuckles> อืมไม่ perfect แล้ว
เอ้ยอด perfect แล้ว เอ้ยแต่ครั้งแรกไม่เป็นไรหรอก ไอ้ปอนโคตรไกลเลย
ไก่มาก ผมไม่รู้หรอก เห็นปะมันแค่แค่ผ่านไปอย่าง
เอ้ยวิ่งซ้ายเลยวิ่งซ้ายเลย
ง่ายดาย ไปนำนำนำเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมรู้สึกแปลกๆวะ
เฮ้ยปอน
เฮ้ยสั่นสั่น อุ้ยมันหน
โอ้ยมันโดน
โอ้ย
เข้า ใช้บนเลย ข้างแล้วบอล นะ ไล่ทำไมอ่ะ
โอ้ย
เอ้ยโดนสองรอบเลยสองรอบติดเลย
ที่ตู้ไปไหนหมดว่าจะผลิตแฟลช
ถ้าบอลอีกแล้วเหรอมึงอีกแล้ว ไอ้บอลมันเห็นอ่ะ
ใช่เหรอไม่เห็นเหรอ
เหมือนมันจะเห็นเลยเมื่อกี้ ออกข้างนอกไหมเล่นข้างนอกไหม
ไป ไปข้างนอก
มันเห็นจริงด้วยอ่ะ
มันมาแล้ว อย่า หาตู้ก่อน
หาเหี้ยอะไรมาข้างหลังอะพ่อ
เฮ้ย เฮ้ย
พ่อมันไล่กูมา
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ย ประตู ทาง ทาง ทางออก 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 เออ
โอ้
อุ๊ย โดนแน่ มันคลั่งแล้ว เร็ว ๆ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  สวย เฮ้ย อย่าเบียดสิ เปิด ประตูเปิดประตู
Just gotta get out now.
เปิดประตูเปิดประตู รีบ ต้องรีบ heal ก่อน
เฮ้ยเรารอดจากผีปอบตกญี่ปุ่นได้บอล
อา เพื่อนไม่รอดแล้ว
อ้าวไปแล้ว
อีกคนว่าไง?
คิวก่อน เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตัน บอกไม่ได้ ตัน ตัน กูออกไม่ได้ตัน เอาตัน อ้าว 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 เอาโดนบุลลีเลย อ้าว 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 เออ ท ทำไมเอ็งรอด กูไม่รอดอะ
อ้าวโดนงับเลย
อืมอร่อยเลยกู
บอลขอโทษ
อ้าว อ้าว มันรอดได้คนเดียวเหรอ?
Something's
อ๋อสำหรับ คลิปในวันนี้สำหรับเดดบายในวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็
not right.
สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอให้สนุก เฮฮากันทั่วหน้าแล้วก็มีความสุขนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมบ๊ายจ้า
บ๊ายบาย